รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเติ้ลตั๊กครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างครับคุณตั๊ก
ก็เริ่มกันที่ preview กันก่อนเลยนะคะ ในช่วงจับชีพจรค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยแล้วก็คุณเติ้ลไปรู้จักกับไฟจราจรอัจฉริยะค่ะ
โห ที่มันมีอยู่ทุกวันนี้ผมก็ว่ามันอัจฉริยะแล้วนะครับ
บ้านเราใช่ไหม
สามารถแบบสามารถบอกได้ว่าสภาพการจราจรข้างหน้าเป็นยังไงรถติดหรือเปล่าหรือว่าแบบไหลลื่นอะไรเงี้ยใช้สัญญาณไฟใช่ไหมสีเขียวสีแดง
แค่นั้น
แล้ว มันยังไงมีอัจฉริยะกว่านี้อีก
มันไม่พอแค่นั้นมันไม่พอคุณเติ้ลเพราะว่าไฟจราจรอัจฉริยะที่ฉันจะพาไปรู้จักเนี่ยมันพูดได้ค่ะ
พูดได้เลยเหรอ
เป็นการสื่อสารแบบสองทาง
หมายถึงว่าแบบคุยกับเราเงี้ยเหรอ
โต้ตอบเลยพูดแบบไม่เลือกหน้าเลยนะ
จริงอ่ะ
ใครมาก็พูดหมด
มันเป็นยังไงต้องไปดูแล้วใช่ไหมครับมันอัจฉริยะขนาดไหน
ความอัจฉริยะของเขานั้นน่าสนใจมากจนทำให้ช่วงจับชีพจรต้องนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ก็ติดตามความอัจฉริยะได้นะคะในช่วงจับชีพจรค่ะ
ครับผมแล้วในช่วงเปิดอกมีอะไรครับ
เปิดอกนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของผ้าเบรกค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนใช่ไหมเอ็กซเรย์เนี่ยพูดถึงผ้าเบรกไปแล้ว
อืม ใช่
คราวนี้เปิดอกเลยจะพาไปเจอที่โรงงานไปเจอของจริงไปสัมผัสจริงๆเลยว่าผ้าเบรกจริงๆเขาผลิตกันยังไงทำกันยังไง
อ๋อ ดีครับดีเป็นอะไรที่มันต่อเนื่องกันเนาะ
ค่ะ
ส่วนในช่วงรหัสลับ DNA นะครับวันนี้ผมยกรถที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงของผมด้วยมานะครับ
ไม่ในฝันคุณเยอะเหมือนกันนะ
ก็
คันไหนเนี่ย
แหมผมก็พูดกว้างๆไงจะได้ไม่รู้ไงคืออะไรก็ตามที่เราเอามาใส่ในช่วงรหัสลับ
<laughs>
DNA นะครับล้วนเป็นรถในฝันของหลายๆคนแล้วก็ผมทั้งนั้นนะครับเพราะว่าของธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ไปแตะมันเราไม่ยุ่ง
ค่ะ ถูกต้อง เราจะต้องพิเศษเท่านั้น
ใช่แล้วก็ที่บอกว่าเป็นรถในฝันเนี่ยไม่ใช่ว่าดีเท่านั้นนะคือราคามันเกินที่จะเอื้อมในชีวิตจริงด้วย
ครับ มาเลยฝัน
มันเลยต้องเป็นความฝัน
โอเครถอะไร
อ่ะยังไม่บอกสิแต่บอกไว้ใบ้ๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีข่าวลือมาว่ารถคันนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้มันจะเลิกผลิตนะครับทำมาผมใจหายแวบเลย
โอเค โอ้โหออกข่าวลือแบบนี้เลยเหรอ
ข่าวลืออย่างนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีมาให้ชมแล้วในช่วงรหัสลับ DNA แปลว่ามันกลับมาผลิตอีกครั้งครับ
เลิศที่สุดนะแล้วช่วงเอ็กซเรย์วันนี้มีอะไรคะคุณเติ้ล
ช่วงเอ็กซเรย์วันนี้ครับเป็นเรื่องของลม
ล
ใช่แล้วลม
มหายใจหรือว่าผายลมคะ
ไม่ใช่ คือไม่ใช่เรื่องของลมในร่างกายเรานะครับเป็นเรื่องของลม
อ๋อฮะ
หรือเรื่องของการเคลื่อนที่ทางอากาศนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของวัตถุทางอากาศที่มันเกี่ยวข้องกับรถยนต์
อือฮึ อืม โอ้โหอันนี้เป็นลมวิชาการไม่ใช่ลมไร้สาระแบบดิฉัน
เออ ใช่แล้วใช่แล้วครับมาผายลมผายลมไร้สาระ
อ้าวงั้นก็มันก็เข้ากับช่วงแบบต่อเนื่องกับช่วงกายวิภาคเลยเพราะว่าเราก็มีการทดสอบในเรื่องของอากาศพลศาสตร์เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่ารถคันนี้นะคะถูกออกแบบมาให้ถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปติดตามในช่วงกายวิภาคค่ะ
นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือการอัปเดตข่าวคราวต่างๆในแวดวงยานยนต์ซึ่งเราก็ต้องยกหน้าที่นี้ให้กับ2ท่านนะครับในช่วงคอหอยลูกกระเดือกครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะก็มีข่าวคราวในแวดวงยานยนต์นะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ แต่ตอนนี้พักสักครู่แล้วกลับมาต่อกันในช่วงจับชีพจรในเรื่องของไฟจราจรอัจฉริยะค่ะ
ตอนนี้พักสักครู่